แล้ววันนี้เราจะไปซื้ออาหารเต่ากันนะครับที่ฟาร์มของพี่ต่อพี่ตั้มนะครับปกติแล้วนะครับฟาร์มเนี้ยที่เนี่ยเขาเลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับเขาจะปลูกหญ้าเนเปียไว้เยอะมากผมก็จะมาขอตัดของเขานะครับเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะครับผมแต่คลิปนี้ก็จะลองมาซื้อเขาดูบ้างเพราะเห็นเขากำลังบดต้นข้าวโพดอยู่เพื่อไปให้วัวเขากินนั่นเองครับคือที่ฟาร์มของเขาเนี่ยจะปลูกทั้งข้าวโพดปลูกเนเปียปลูกหญ้าขนเพื่อตัดมาให้วัวเขาเองกินโดยที่เขาไม่ต้องลงทุนไปซื้ออาหารเลยครับแล้วผมก็บอกพี่เขาสองคนว่าพี่ครับช่วยเอาฝักมันออกหน่อยนะครับเพราะว่าฝักนี้มันเป็นแป้งเต่าไม่กินแป้งนะครับผมอยากได้แค่ใบกับต้นนะบดแต่ใบกับต้นให้ผมทีครับขอกระสอบหนึ่งครับแล้วผมก็บอกเขาว่าช่วยเลือกต้นที่อร่อยอร่อยหน่อยนะครับต้นไหนไม่อร่อยไม่ต้องใส่เข้ามานะครับพี่แล้วเราก็ได้มาหนึ่งกระสอบครับแล้วก็เป็นเวลาให้อาหารเต่าพอดีครับและนี่คือถุงข้าวโพดบดครับผมต้นข้าวโพดนะไม่ใช่ฝักมันทำไมผมถึงไม่ให้เอาฝักมานะครับเพราะว่าเต่าเนี่ยเป็นสัตว์กินหญ้ากินพวกไฟเบอร์สูงๆก็คือเป็นหญ้าต่างๆนะครับพันธุ์ต่างๆได้หมดเลยนะครับส่วนพวกผักอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยให้นะครับเพราะว่าผักจะมีกรดอะไรนะเมีย ออกซาลิกนะครับเพื่อกรดตัวนี้มันจะกลายไปเป็นยูริกข้างในท้องเต่านั่นเองครับแล้วถ้ามียูริกแบบนี้เยอะๆในท้องเต่านะครับแล้วเต่าไม่ขับออกมานะครับแล้วเมื่อถึงเวลาที่เต่าขาดน้ำเข้าไปนะครับหรือว่าลำไส้ไม่ชุ่มชื้นไอ้เจ้ายูริกตัวนี้ครับมันจะแข็งตัวกลายเป็นก้อนแข็งๆที่เรียกว่านิ่วนั่นเองครับแล้วอาการขาดน้ำนั้นดูยังไงนะครับให้ดูจากอื้อของเต่านะครับอื้อของเต่าจะแห้งๆแข็งๆนั่นคือลำไส้ไม่ชุ่มชื้นลำไส้ไม่มีน้ำนะครับลำไส้ที่ดีก็คือเวลาอื้อออกมานะครับอื้อจะต้องเป็นก้อนนะครับแล้วก็จะมีน้ำชุ่มๆที่ตัวก้อนอึนิดนึงนะครับแบบนั้นคือลำไส้ชุ่มชื้นมีน้ำด้านในครับผมเวลาที่เราให้อาหารแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือว่าเป็นอะไรก็ตามก็พยายามลดน้ำลงไปบนอาหารด้วยนะครับเวลาเต่าเขากินหญ้าเข้าไปนะครับเขาก็จะได้รับน้ำที่เราลดลงไปชุ่มๆตรงนั้นด้วยครับผมเพื่อให้เขาได้มีน้ำเข้าสู่ร่างกายไปด้วยนั่นเองครับผมและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงเต่าซูคาต้านะครับบ้านเต่าเทคนิคของเรานะครับจำหน่ายลูกเต่าซูคาต้าตั้งแต่ขนาด2นิ้วจนถึง10นิ้ว15นิ้ว20นิ้วจนถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยครับและเราก็ยังรับซื้อเต่าพันธุ์ซูคาต้านะครับทุกไซส์ทุกขนาดนะครับก็สามารถติดต่อช่องแชทของช่องของเราได้นะครับหรือว่าช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องเราอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับอย่าลืมนะครับซื้อขายเต่าพันธุ์ซูคาต้านึกถึงบ้านเต่าเทคนิคครับ